ครับ สวัสดีครับ ผมช่างบอยบ้านน็อคดาวน์ครับผมร้านลุงพจน์เฟอร์นิเจอร์ไม้เก่าครับ วันนี้จะพา เอฟ ซี มาชมบ้านนะผม เป็นทรงโมเดิร์น ซึ่งบ้านหลังนี้เป็นไซส์ประหยัดนะผม หลังนี้ลูกค้าจองแล้วนะครับผม ความกว้างของตัวบ้านนี่สองเมตรสี่สิบคูณสี่เมตรเก้าสิบนะความยาวครับ ซึ่งประกอบไปด้วยระเบียงห้องนอนแล้วก็ห้องน้ำนะผม เดี๋ยวไปชมด้านในกันครับผม ซึ่งโครงสร้างด้านล่าง หลังนี้นะผมอยู่ใช้เหล็กมิลแปดนะครับ ทั้งหมดเลย เสาเป็นเสาสามคูณสามนะครับ ตัวนี้ นี่ครับมาหลังคาบุพียูโฟมให้เรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวให้ดูความกว้างๆหน่อยครับ หลังคาบุพียูโฟมให้เรียบร้อย เชิงชายเป็นเชิงชายแท้เลยครับ ครับ เชิงชายหน้าหกใส่ให้ครับ เหล็กใส่ให้ทีๆครับ ข้างบนใส่เป็นเหล็กมิลห้าครับ แข็งแรงแน่นอน ครับผมนี่โครงสร้างครับ ใส่ให้เยอะๆเลยครับผมเดี๋ยวชมด้านในกันครับ เข้ามาด้านในครับหนึ่งห้อง นอน มีระบบไฟให้เรียบร้อย เดินท่อสวยๆให้ครับ มีมีเบรกเกอร์ให้ครับ มีปลั๊กกราวมีสวิตช์ให้เรียบร้อยครับผม ซึ่งด้านในเนี่ย เป็นเหล็กมิลห้าทั้งหมดนะครับ ใช้เหล็กหนาๆให้เลยครับ แบบว่าพื้นนี่กระทืบไม่มียุบครับผม ไม่มีกระพือครับผม แล้วตัวพื้นเนี่ยเรา skim ให้หมดนะครับ เรา skim ให้สวยๆเลยครับผมนี่แล้วก็ห้องน้ำมาเดี๋ยวมาชมห้องน้ำกัน นี่ครับห้องน้ำครับ ปูกระเบื้องให้เรียบร้อยนะครับผม เราจะไม่ได้ปล่อยเป็นพื้นซีเมนต์บอร์ดนะครับผม เราจะปูกระเบื้องให้เลยครับผม ครับครับกระเบื้องครับ มีชักโครกให้เรียบร้อยสวยๆครับนี่ครับผม ครับมีกระจก มีอ่างล้างหน้าครับครบๆครับในห้องน้ำครับ มีไฟให้ครับ อันนี้จะเป็นบ้านไซส์ประหยัดนะครับผม ครับจัดเต็มเหมือนเดิมครับ กระเบื้องลายสวยๆให้ครับผม วัสดุเกรด เอ ทั้งหลังครับ ครับไม่ต้องห่วยครับผม ช่างบอยจัดให้แจ่มๆอยู่แล้วนะผม ครับส่วนห้องน้ำผมตัวสุขภัณฑ์นี่เราใช้เป็นของกระดาษนะตัวชักโครกแต่ว่าตัวอ่างล้างหน้านี่เราใช้เป็นของนัดโก้ให้นะเพราะว่า ของกระดาษอ่ะมันจะค่อนข้างใหญ่แล้วห้องน้ำตรงนี้ ค่อนข้างเล็กนะครับผมผมก็เลยใช้เป็น ตัวเล็กให้นะครับผม นี่ครับผมแต่กระเบื้องอะไรใช้เหมือนเดิมทุกอย่างครับเกรด A ทั้งหมดครับผม ครับก็ บ้านนี้เหมาะสำหรับเป็นบ้านสวนครับหัวไร่ปลายนาครับผมที่มีห้องน้ำในตัว ครับผมโดยที่ว่า มีอุปกรณ์ครบๆให้ครับผม ซึ่งระเบียงด้านหน้านี่ จะอยู่ที่เมตรห้าสิบครับโล่งๆนั่งเล่นสบายเลยครับ โอเคครับผม ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจอยากได้บ้านทรงโมเดิร์นสวยๆแบบนี้ครับในราคาประหยัดครับผมอ่าผมลืมแจ้งไป บ้านหลังนี้ราคาอยู่ที่ แปดหมื่นห้าพัน นะครับ ครับปู พี ยู โฟมมีห้องน้ำปูกระเบื้องให้เรียบร้อยครับผมพร้อมสุขภัณฑ์ ครับ ชานเมตรห้าสิบนะครับผมครับเหล็กหนาๆให้แบบนี้ครับผม ต้องช่างบอยเท่านั้นครับผมที่เบอร์ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สี่ สี่ หก สอง ศูนย์ เก้าครับผม ก็เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้เลยนะครับผม ครับทักมาคุยกันได้ครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณสำหรับการติดตามและรับชมครับผมสวัสดีครับ